เลยผมถามในฐานะที่เราเป็นคนไทยเหมือนกันนะพี่แต่ว่าการปะทะมันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา
อ่า
แน่นอนว่าในห้วงเวลานั้นเนี่ยสองประเทศนี้รบกันอยู่
ครับ
แม้ฝั่งกัมพูชาจะเสียชีวิตนะ แต่ว่าเราในฐานะคนไทยต่อให้
ครับ
เราอาจจะไม่ชอบใจกันในตอนนั้น แต่แม้เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย เราในฐานะคนไทยก็นำของมาให้เขานะ
ก็ ครับก็ต้องทำครับเพราะว่า
เออ
เราก็มีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เหมือนกัน
อืม
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเราก็พยายามจะ เอาให้มันแบบว่าคือฝั่งนู้นเขาว่าโอ้ญาติ
อืม
เราอยู่ฝั่งนี้เขาก็ต้องมาหาใช่ไหม
เออ
เราก็ต้องโอเคญาติฝั่งนู้นเขาก็ทำเพราะว่าญาติเราก็มีฝั่งนู้น
มันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยรบกันนี่จะ ปล่อยไปเลยจะหมาร้องก็แล้วหอนอะไรก็แล้วแต่โอ้ทางนี้แล้วเขายังทำแบบนี้นะตามความเชื่อ
ก็ยังทำครับความเชื่อ
อืม
เราช่วยกันคือฝั่งนู้นเขาก็ทำฝั่งนี้เราก็ทำ
อืม
เราก็ช่วยกัน
พี่ทำแบบนี้แล้ว หมาเงียบไปเองเนาะแต่ถ้าไม่ทำพี่มองว่า
ครับก็
จะเป็นอะไรไหม
อันนี้ผมก็ถ้าพูดในความเชื่อของพวกผม ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่เงียบ ที่พวกผมทำคือทำเสร็จเขาก็เงียบอยู่ทางนู้นเขาไม่ได้เก็บศพ
อืม
คือเขาไม่ได้สนใจเรื่องเก็บศพเพราะว่าเขาปล่อย
ปล่อยเลย
แต่ว่าฝั่งเราเราก็มาบอกว่าชาวบ้านเอาโอเคถ้ามาเขาขอให้เขากินไป
อืม
ง่ายๆนี่ชาวบ้านเขาเลยคิดอย่างนั้น
ถ้ามาขอนะเป็นความเชื่อในท้องที่นะถ้าได้ยินแบบนี้อืม
ความเชื่อของนายท้องที่ แล้วก็จากนั้นก็เงียบ
ก็เงียบหายไป
ครับ
ทุกวันนี้ยังได้ยินเสียงหมาหอนหรืออะไรก็ตามที่พี่คิดว่ามันไม่ปกติหลังเหตุการณ์ปะทะจบลงไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีหรอกเสียงมาหอนก็มีหอนธรรมดา นิดๆหน่อยๆก็เราก็โอเค
อืม
แต่ว่าช่วงที่ว่า3 วันที่ก่อนนั้นอ่ะช่วงที่ปะทะอันนั้นคือ ทั้งคืน จนเช้าทั้งคืนจนเช้า คนแก่สมัยก่อนว่าเอาอย่างนี้ถ้าขนาดนี้แล้วเราเอาไปเส้นที่สี่แยกก็ได้
อ๋อเออให้บรรดาสัมภเวสีอะไรก็มาตรงนี้นะ
ครับ มาแล้วก็เอาเส้นนะโอเคคุณรับไปนี่ก็จากไหนก็ช่าง
อืม ก็คือจุดไหนที่เป็นสี่แยกเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาเชื่อ
ก็ช่วยกัน คือเป็นสี่แยก ครับ
นะว่าไปตรงนี้แหละเดี๋ยวพวกเหล่าสัมภเวสีเร่ร่อนอะไรก็จะมาที่นี่
เรามาปักธูปปักอะไร
เออ
มารับไปก็โอเค
นี่ก็เป็นความเชื่อท้องถิ่นนะคุณผู้ชมในแถบบ้านกรวดเนี่ยเขาเชื่อกันแบบนี้นะก็เป็นการยืนยันครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้แบบเป็นคอนเทนต์นะคนพื้นที่ยืนยันครับ